สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับวันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในการเล่าข่าวนะครับเพราะวันนี้ครับ autolifethailand.tv นะครับและผมนะครับมีข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับยอดขายรถยนต์ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามารายงานให้แฟนๆได้รับทราบนะครับว่ายอดขายในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นอย่างไรยอดขายตลอดหกเดือนหรือครึ่งปีแรกของปี หกสี่ นี้เป็นอย่างไรสถานการณ์โควิดในปีนี้เมื่อเทียบกับสถานการณ์โควิดปีที่แล้วเป็นอย่างไรยอดขายในเดือนมิถุนายนมีการเติบโตมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเราจะรายงานกันในหลายๆมิตินะครับไม่ใช่เทียบเฉพาะของปีที่แล้วอย่างเดียวแต่ผมจะเทียบของเดือนพฤษภาคมให้แฟนๆได้รับทราบด้วยนะครับทำให้ข้อมูลผมเนี่ยต้องใช้เวลาในการจัดทำเล็กน้อยครับเพราะตัวเลขนี้ได้มาพอสมควรแล้วล่ะแต่ผมมานั่งจัดระเบียบจัดในเรื่องของกลุ่มตัวเลขให้แฟนๆได้รับทราบนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะและตัวเลขยอดขายรถยนต์ที่ autolifethailand.tv นะครับนำมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบนะครับไม่ได้มีแค่ยอดขายรถญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแต่ผมได้รวมยอดขายของ เอ็ม จี เข้าไปด้วยเพื่อให้แฟนๆได้รับทราบถึงตลาดอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ครบถ้วนมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงของตลาดรถยนต์บ้านเราเป็นอย่างไรอุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเราเนี่ยเคลื่อนตัวไปในรูปแบบใดเพราะยอดขายในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงนะและเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆรวมถึงหกเดือนแรกด้วยว่าใครเป็นแชมป์ในตลาดไหน แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตว่าในคลิปนี้นะครับผมขอรายงานแค่สามตลาดนะครับคือตลาดรถยนต์รวมนะครับตลาดรถกระบะและตลาด พี พี วี เพราะตัวเลขมันเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปคลิปนะครับขอสามตลาดหลักนี้ก่อนและในคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการรายงานยอดตัวเลขนะครับของ บี เอส ยู วี เอ เอส ยู วี และตลาดรถยนต์นั่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Car ไม่ว่าจะเป็น C Segment มาดูกันซิใครเป็นแชมป์มีตำแหน่งอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ครั้งนี้ครับคลิปแรกนี้นะครับขอสามตลาดนี้ก่อนเอาครับเรามาเริ่มกันดีกว่าในยอดขายเดือนมิถุนายนนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้ามองในภาพรวมนะยอดขายรถยนต์ญี่ปุ่นบวก เอ็ม จี นะครับรวมในเดือนมิถุนายนอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้า คันไม่น้อยนะครับท่านผู้ชมครับและในเดือนพฤษภาคมหลังพฤษภาคมเนี่ยขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คันโอ้ยขยับมาหมื่นกว่าคันนะก็ไม่ขี้เหร่นะครับมีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจมากๆและถ้าเทียบกับมิถุนายนปีที่แล้วล่ะเฉพาะเดือนมิถุนายนปีที่แล้วโควิดเหมือนกันนะครับมิถุนายนปีที่แล้วนะครับขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสิบสาม คันทำให้ในเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามีอัตราตัวเลขที่เติบโตมากขึ้นเนี่ย สิบเก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากๆโอเคมากๆนะครับแล้วถ้าเทียบเดือนพฤษภามามิถุนาล่ะในเดือนก่อนหน้านี้ล่ะโหโตขึ้นมา ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าทิศทางของตลาดรถยนต์บ้านเรายังดีอยู่ในวันนี้นะในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะพฤษภามิถุนายังได้อยู่ แต่กรกฎาสิงหายังไม่ทราบต้องรอดูแต่ทิศทางการเติบโตถือว่าโอเคแล้วถ้าหกเดือนล่ะถ้ายอดขายหกเดือนนะครับตลาดรวมนะอยู่ที่ สามแแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเจ็ด คัน ไม่น้อยครับท่านผู้ชม เพราะถ้า หก เดือนของปีที่แล้วนะ อยู่แค่ สามแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่ คัน เติบโตขึ้นมานะครับ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีแรกของปีนี้โตขึ้นมา สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาดรถยนต์รวม ใช้ได้ใช้ได้ อนาคตพอมีครับ เรามาดูกันครับว่ายอดขายในแต่ละแบรนด์นะครับ ในเดือนมิถุนายนและในครึ่งปีแรกนะครับ ใครครองแชมป์อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ไล่มานะครับ อันดับหนึ่งครับในเดือนมิถุนายนนะครับ Toyota ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะครับในตลาดรถยนต์รวมนะ ด้วยยอดขายทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คัน เติบโตขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับยอดขายเดือนพฤษภาคม เพราะพฤษภาคมเนี่ยเขาขายอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คัน เฮ้ย โตขึ้นมาเยอะ โตขึ้นมาเยอะนะครับ ขณะที่ยอดขายเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ย Toyota ยิ้มออกเลยครับท่านผู้ชมครับ เพราะปีที่แล้วเนี่ย Toyota ขายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบหก คัน มิถุนาปีนี้ถ้าเทียบปีที่แล้วเขาโตขึ้นมา หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว้าว เยอะมากๆนะครับ ขณะที่ หก เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ Toyota มียอดขายทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คัน เติบโตขึ้นมาจากปีที่แล้วนะ ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกของปี หกสาม นะครับ Toyota โตขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่า ถือว่า Toyota เนี่ยเติบโตสูงมากๆนะครับ แต่ไม่ได้เป็นการเติบโตที่สูงที่สุดนะ ยังมีค่ายรถที่มีอัตราการเติบโตสูงกว่านี้ โตถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าครึ่งปีแรกเทียบครึ่งปีแรกเนี่ยโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสองนะครับแน่นอนครับอันดับหนึ่ง Toyota อันดับสองนะครับในตลาดรถยนต์รวมนะ Isuzu ครับ เจ้าตลาดกระบะบ้านเรานะครับ อยู่ที่อันดับสองครับ ด้วยยอดขาย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบหก คัน แต่ถ้ามองไปที่เดือนพฤษภาคมล่ะ ยอดขายเดือนมิถุนายนเนี่ยเขาตกลงนะ เพราะพฤษภาเนี่ยเขาขายได้เยอะกว่า พฤษภาเขาขายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบหก คัน เฮ้ย เดือนมิถุนาเนี่ย Isuzu ขายตกลงไป ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะครับ และถ้ายอดขายนะครับ เดือนมิถุนาปีที่แล้วด้วยนะ ถ้าปีที่แล้วเนี่ย Isuzu ขายยังที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คัน ปีนี้มิถุนาปีนี้เขาก็ขายน้อยกว่ามิถุนาปีที่แล้วด้วยนะ ตกลงไปตั้ง สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับ D-Max มีปัญหาในเรื่องของการส่งมอบหรือเปล่า มีปัญหาในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์หรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบ เดี๋ยวขออนุญาตไปสืบข่าวตรงนี้มาก่อนว่าทำไมยอดขายของ Isuzu ตกลงนะ ตกลงทั้งเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาที่ผ่านมา และเมื่อเทียบกับมิถุนาเมื่อปีที่แล้ว ช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว โอ้ ทำไมมันตกลงไปขนาดนี้ล่ะ น่าสงสัย น่าสงสัย แต่ถ้า หก เดือนนะครับท่านผู้ชม หก เดือนเนี่ย Isuzu ขายได้ทั้งสิ้น เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คัน โอ้ ถ้าเทียบกับ หก เดือนของปีที่แล้วล่ะ โตขึ้นมา ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ เพราะ Isuzu เนี่ยขายได้ทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบสี่ คันเท่านั้นในครึ่งปีแรกของปี หกสาม ปีนี้ยอดขาย หก เดือนแรกยังดีอยู่ แต่แนวโน้มน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเทียบกับยอดขายเดือนพฤษภาเนี่ยลดลงไป ห้าจุ จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับมิถุนาปีที่แล้วตกลงไป สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับ Isuzu เดี๋ยวเรามาดูในตัวเลขยอดกระบะกันว่านัยยะคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแยกลงไปในรายละเอียดในช่วงต่อไปแต่ตอนนี้มาดูในตลาดรถรวมก่อนนะครับอ่ะอันดับสามครับท่านผู้ชมครับ Honda ครับท่านผู้ชม Honda แน่นอนอยู่แล้วอันดับหนึ่ง สอง สามนี่เหมือนเดิมเป๊ะ Toyota Isuzu และ Honda Honda ขายทั้งสิ้นนะครับในเดือนมิถุนายนนะ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเก้า คันเพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมพฤษภาเนี่ยเขาขายได้แค่ ห้าพัน คันเท่านั้นนะครับแน่นอนอันนี้มีปัญหาในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ทำให้ยอดขายเขาลดลงไปไม่น้อยทีเดียวและถ้าเทียบกับมิถุนาปีที่แล้วล่ะเขาก็ยังเติบโตนะเติบโตขึ้นมาตั้ง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะในมิถุนาปีที่แล้วเนี่ยขายไปที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง คันเออยังขายได้ดีอยู่นะแน่นอนครับ Honda City ทั้ง Hatchback Honda City ทั้ง อี เอช อี วี แผลงฤทธิ์แล้วยอดขายมาเป็นกอบเป็นกำมากๆแล้วถ้าตัวเลขยอดขายหกเดือนของเขาล่ะของ Honda Honda นะครับครึ่งปีแรกนะครับขายไปทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบห้า คันมากกว่าครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ พอครึ่งปีแรกนะครับของปีที่แล้วเนี่ย Honda ขายทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คันอ๋อโตมาเยอะนะโตมาเยอะนะโตมา สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันเป็นเรื่องของ Product เขานี่เรายังไม่เจอกับ Civic ตัวใหม่นะ Civic ตัวใหม่เนี่ยเห็นใน Facebook ของ Honda นะครับบอกว่าจะเปิดตัวในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้โอ้โหในแปลว่าสิงหาคมเนี่ยยอดขายกระจายแน่ๆนะครับในตัวเลขของ Honda มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันในอนาคตว่าเป็นอย่างไรเปิดตัวแบบ Premiere Live นะครับใน Facebook ของ Honda เขาอ่ะไล่มาอันดับสี่นะครับอันดับสี่คือ Mitsubishi ครับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับขายไปทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คันนะเติบโตเพิ่มขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมเพราะพฤษภาคมเนี่ยเขาขายทั้งสิ้น สามหมื่นสามพันเก้าสิบสอง คันแต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วล่ะมิถุนาปีที่แล้วเนี่ย Mitsubishi ขายน้อยกว่านะขายลดลงนะครับลดลงไป หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ย Mitsubishi ขายได้ทั้งสิ้น สี่พันสอง คันเอ๊ะปีที่แล้วเจอโควิดนะปีนี้ทำไมขายน้อยลงไปเหลือแค่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คันปีที่แล้วขายไป สี่พันสอง คันหกเดือนล่ะหกเดือนเป็นอย่างไร Mitsubishi Mitsubishi หกเดือนนะครับขายได้ทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก คันลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะ แปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเนี่ย Mitsubishi ขายไปทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คัน เอา Mitsubishi นี่เหนื่อยอยู่นะยังไงต้องดูแล้วเนี่ยต้องมีการบ้านหลายข้อเลยนะครับไตรตันก็นิ่งๆลงไปเห็นอัดแคมเปญอยู่ไม่น้อยเทียว Outlander ก็ยังไม่ได้ทำยอดขายเป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันในแต่ละตลาดของเขาอีกทีนึงนะครับอันดับห้านะครับของยอดขายรถยนต์รวมบ้านเรานะเดือนมิถุนายนคือ Mazda นะครับ Mazda ขายทั้งสิ้น สามพันห้า คัน เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับพฤษภานะเติบโตมา เจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ โดยพฤษภาเนี่ยขายได้แค่ สองพันแปดร้อยห้า คันนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับมิถุนาปีที่แล้วล่ะเขาโตขึ้นมาตั้ง สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะปีที่แล้วนะครับ Mazda ขายทั้งสิ้น สอง พันหกร้อยสี่สิบสอง คัน ขณะที่ยอดขาย หก เดือนนะครับ Mazda ทำได้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปด คัน เติบโตขึ้นมา ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะครึ่งปีแรกปีที่แล้วนะครับเขาขายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปด คัน เอาเอาถือว่าหายใจดีขึ้นนะ เริ่มยิ้มออกนะ โตขึ้นมา ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นจากเดือนพฤษภาคมด้วย เฮ้ย ยิ้มออก ยิ้มออก Mazda สู้ๆ อันดับที่ หก นะครับ ได้แก่ Ford นะครับท่านผู้ชมครับ ที่มีรถกระบะอย่างเดียวเหมือนเช่น Isuzu นะ Ford ขายได้ทั้งสิ้นนะในเดือนมิถุนายนนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คัน เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมนะ ก็นิดนึงเพิ่มขึ้นมา สิบเก้า คัน เอาเอาก็ยังได้อยู่นะครับ Product ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับ ยังไม่ได้เป็น Product ใหม่นะ มีแต่แต่งหน้าทาปากเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วล่ะ มิถุนาปีที่แล้วนะครับ เขาโตขึ้นมาตั้ง ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โตมาครึ่งๆเลยนะ เพราะปีที่แล้วเนี่ยเขาขายได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คัน ปีนี้ขึ้นมาอีกพันคันนะคิดดูแล้วกัน โคตรเยอะโคตรเยอะนะครับ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคมากๆ ถ้ายอดขาย หก เดือนนะครับของ Ford นะ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ คัน เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับจาก หก เดือนแรกของปีที่แล้วนะ สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะครับเขาขายแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ คัน อนาคตยังดีอยู่ อนาคตยังดีอยู่ นี่ยังไม่มี Ford Ranger ตัวใหม่มานะ ถ้ามี Ford Ranger ตัวใหม่มา ตัวเลขน่าจะขยับขยายได้ดีกว่านี้ เอ็ม จี ล่ะ เอ็ม จี นะครับ มียอดขายทั้งสิ้นนะครับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คันนะ ในเดือนมิถุนายนนะ เป็นอันดับ เจ็ด ของตลาดรถยนต์เมืองไทย แซงหน้านิสสัน แซงหน้าซูซูกิด้วย โอ้โห ร้ายกาจมากๆด้วยตัวเลข สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คันในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เขาเติบโตมาถึง สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคม และถ้าเทียบกับปีที่แล้วล่ะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ เอ็ม จี โตมา เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือโตไม่ได้มากมายนะครับ เพราะปีที่แล้วเขาขายได้ สองพันสองร้อยสิบห้า คัน และครึ่งปีแรกของ เอ็ม จี เป็นอย่างไร หนึ่งหมื่นสองพันยี่สิบเก้า คัน เติบโตมากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกของปี หกสาม นะเขาโตขึ้นมา สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เขาขายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสอง คันนะครับ ในครึ่งปีแรกของปี หกสาม นะ ปีนี้ครึ่งปีแรกขายไป หนึ่งหมื่นสองพัน นะท่านผู้ชม แต่เห็นตัวเลขดีๆแบบนี้เนี่ย แต่มันยังห่างไกลจากเป้าที่ทาง เอ็ม จี เขาตั้งไว้ไม่น้อยทีเดียว เพราะเขาปีนี้เนี่ยเขาตั้งไว้ สี่หมื่น คันนะ ยังขาดอีก สองหมื่นแปดพัน คัน สองหมื่นแปดพัน คันนี้ก็ต้องคาดหวังไว้ว่า เอ็ม จี ห้า จะเข้ามาช่วยดันยอดขายให้ไปได้ถึงขนาด สี่หมื่น คันหรือเปล่า แต่ส่วนตัวนะผมว่ายากเหมือนกันนะ สี่หมื่น คันนี่ไม่น่าจะได้ตามเป้านะ น่าจะได้ สามหมื่น กว่าๆ สามหมื่นห้าพัน นี่ก็เก่งแล้วนะ แต่ก็ต้องรอดูครับว่าด้วยราคาการเปิดตัวด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยออปชันที่ เอ็ม จี ห้า ใส่เข้ามาเนี่ย มันก็ไปวัดไปวาได้เหมือนกัน น่าสนุกครับ น่าสนุกตัว เอ็ม จี เนี่ยต้องรอลุ้นกันดูครับว่าสุดท้ายแล้วสิ้นปีเนี่ย เอ็ม จี จะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งไหนในตลาดรถยนต์เมืองไทยเพราะตอนนี้ขึ้นมาอันดับ เจ็ด แล้วนะ โอ้โห แซงนิสสันน่ะ นิสสันเนี่ยเดิมๆเนี่ยอยู่ สาม อยู่ สี่ นะ ในอดีตนะ ตอนนี้ตกมา เจ็ด ตกมา แปดนะนิสสัน โอ้ย อันดับ แปด นิสสันนะครับท่านผู้ชมครับ มิถุนาขายได้แค่ ส องพันสองร้อยเจ็ดสิบ คันเท่านั้นนะ แต่ถ้าเทียบกับพฤษภาคมก็ยังยิ้มออกครับ เพราะโตขึ้นมา สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ โดยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาขายได้ สองพันสามสิบสี่ คันเท่านั้น ก็เพิ่มขึ้นมา สองร้อย กว่าคันก็โอเค แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ มิถุนายนปีที่แล้วโหตกลงไป สามสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะมิถุนายนปีที่แล้วนะขายไปได้ สามพันห้าร้อยยี่สิบสาม คัน หายไปเยอะนะเนี่ย ตกไป สามสิบห้า กว่าเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหโคตรเยอะเลย แล้วครึ่งปีแรกล่ะ ครึ่งปีแรกของนิสสันนะครับขายได้ หนึ่งหมื่นหกพันยี่สิบเจ็ด คัน น้อยกว่าครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว ยี่สิบห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะ ครึ่งปีแรกปีที่แล้วเนี่ยขายได้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสอง คัน โอ้ยการบ้านข้อใหญ่ของนิสสันยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านิสสันจะปรับตัวอย่างไรจะปรับแผนการตลาดอย่างไรนะนิสสันเทอร่าที่จะเปิดตัวในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้นิสสันเนี่ยหายใจได้ดีกว่านี้หายใจได้คล่องกว่านี้หรือเปล่ายังไม่ทราบกันนะครับเดี๋ยวเราลองขับเจ้านิสสันเทอร่านะเราจะมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบนะครับในวันที่ สิบเก้า สิงหาเหมือนกันนะครับก็น่าจะให้เราปล่อยคลิปนะครับในการทดลองขับเนี่ยก็ประมาณวันที่ ยี่สิบ มั้งผมจำไม่ได้ไม่แน่ชัดนะครับว่า สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ในการปล่อยคลิป แต่ว่าเราได้มีการลองขับเจ้านิสสันเทอร่าแน่ๆแล้วจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านประธานของนิสสันด้วยนะครับว่าทิศทางการตลาดของนิสสันเขาจะเป็นอย่างไรแฟนๆรอติดตามชมได้ครับมีข่าวคราวดีๆ autolifethailand.tv นะครับมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบแน่นอน อันดับ เก้า นะครับท่านผู้ชมครับผมรายงานแค่ เก้า อันดับนะครับ เก้า อันดับนี่ก็คือ Suzuki ครับ Suzuki หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คันนะในเดือนมิถุนายนนะครับ โอ้โห โตขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม เพราะพฤษภาคมเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คันเท่านั้นในส่วนของ Suzuki ใช้ได้ใช้ได้ นี่ขนาดไม่มี Product ใหม่นะ โตขึ้นมาถึง ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับมิถุนาปีที่แล้วล่ะ มิถุนาปีที่แล้วเนี่ยขายได้ สองพันยี่สิบเอ็ด คัน ลดลงนะ ลดลงไป สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงไปนิดหน่อย หก เดือน Suzuki ทำได้ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบห้า คัน ลดลงไป สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว Suzuki ทำได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเก้า คันโอเค นั่นคือตลาดรวมนะครับ ยอดขายรถยนต์รวมยังไม่รวมค่ายยุโรปนะครับว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขมารายงานนะครับในคลิปต่อๆไปนะว่าตัวเลขของรถยุโรปนั้นเป็นอย่างไร นี่คือรถญี่ปุ่นบวก เอ็ม จี ถ้าในภาพรวมนะ หก เดือนแรกนะครับ โต สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาดรวมนะ ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเฉพาะเดือนมิถุนายนโต สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้คือเทียบกับปีต่อปีนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เรามาไล่ดูดีกว่าครับ ในรายตลาดดีกว่า ดูในรายย่อยดีกว่าครับ สนุกสนุกกันท่านผู้ชม ตลาดรถกระบะบ้านเราในครึ่งปีแรกเป็นอย่างไร แบรนด์แต่ละแบรนด์เป็นอย่างไร เริ่มกันที่เบอร์หนึ่งของตลาดครับ ใครครับท่านผู้ชมครับหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเจ้าเดิมหรือเปล่า Isuzu หรือเปล่า หรือจะเป็นเจ้าใหม่ก็ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ ในเดือนมิถุนายนตำแหน่งแชมป์เปลี่ยนครับท่านผู้ชมครับ ตำแหน่งแชมป์คือ Toyota Hilux นะครับ มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์เมืองไทยในเดือนมิถุนายนนะครับ ด้วยยอดขายทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่ คัน เติบโตขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมนะ เพราะพฤษภาคมเนี่ย Toyota Hilux นะครับ มียอดขายทั้งสิ้น หนึ่งหมื่ หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบหก คันเท่านั้น โอ้โห ถ้าเทียบกับเดือนมิถุนายนปีที่แล้วล่ะ Toyota โตขึ้นมาถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะปีที่แล้วเนี่ยเขาขายได้แค่ หกพันหนึ่งร้อยสิบสาม คันเท่านั้น โตขึ้นมาเกือบเกือบเท่าตัวนะครับโอ้ Toyota มาดุเว้ย Toyota มาดุขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะและยอดขายหกเดือนเป็นอย่างไรล่ะหกเดือนเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม คัน โตขึ้นมานะครับเมื่อเทียบกับหกเดือนแรกของปีหกสามนะโตขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ โอ้พอปีที่แล้วนะครับครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะ Toyota Hilux ขายได้ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบสอง คัน ก็ขอแสดงความยินดีกับ Toyota นะครับเฉพาะเดือนนี้นะ Toyota ขึ้นมาเป็นแชมป์ตลาดรถกระบะแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา Toyota พ่ายแพ้ Isuzu มาตลอดแต่เดือนหกชนะเดี๋ยวตลาดรวมมาดูกันว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองอันดับสองนะครับของเดือนมิถุนายนนะยอดขายกระบะนะครับได้แก่เจ้าตลาดเก่านะครับก็คือ Isuzu D-Max ครับด้วยยอดขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คันนะครับขายลดลงไป หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา Isuzu ขายได้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ คันอะไรคือต้นเหตุที่ทำให้ Isuzu ขายลดลงไป หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะไม่น้อยนะและถ้าเทียบกับปีที่แล้วล่ะปีที่แล้วเนี่ย Isuzu ขายได้ตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบแปด คันนะในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วอ่ะปีนี้ขายอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่พัน เองอ่ะตกลงไป ยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องมีนัยยะอะไรที่สำคัญมากๆแล้วครับท่านผู้ชมครับที่ทำให้ตัวเลขการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นขนาดนี้ผมว่าเซมิคอนดักเตอร์ได้แน่อ่ะแล้วถ้าหกเดือนล่ะหกเดือนเนี่ยนะครับถ้ายอดขายหกเดือน Isuzu ยังเป็นแชมป์นะที่ยอดขาย เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า คันโอ้เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะหกเดือนแรกของปีที่แล้วเนี่ย Isuzu ขายเพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า คันคือถ้าหกเดือนต่อหกเดือน Isuzu ยังเป็นแชมป์นะครับด้วยยอดขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน Toyota Hilux เป็นรองแชมป์ด้วยตัวเลข หกหมื่นหนึ่งพัน โอ้ยต่างกันตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับท่านผู้ชมครับนั่นคือตัวเลขรวมนะแต่ถ้าเดือนมิถุนา Toyota แซงแล้วก็ต้องรอดูกันครับท่านผู้ชมครับว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเดี๋ยว Toyota จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในกลุ่มของตระกูล จี อาร์ มามีรถแต่งเข้ามานะครับมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงดูซิว่าสิ้นปีแล้วเนี่ย Toyota จะก้าวเข้ามาใกล้ชิดกับ Isuzu ได้แค่ไหนหรือจะแซง Isuzu ได้หรือเปล่าน่าลุ้นนะแต่ตอนนี้หกเดือนแรกเนี่ยตามอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน คันไม่ง่าย ยอดขายไม่ง่ายนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ง่าย หนึ่งหมื่นสี่พัน คันต้องรอลุ้นครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเปิดตัวออกมาอีกตั้งสามรุ่นใหม่นะในความเป็น Toyota เนี่ยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี่นะครับ Toyota Hilux เดี๋ยวจะเปิดรุ่นใหม่สามรุ่นเนี่ยจะมีแรงส่งที่จะทำให้เขาก้าวขึ้นมาเบียดกับ Isuzu หรือแซง Isuzu ได้หรือเปล่าในช่วงครึ่งปีหลังในช่วงปลายปีนี้ตำแหน่งแชมป์จะเปลี่ยนหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ตลาดนี้สนุกแน่นอนครับนั่นคืออันดับหนึ่งอันดับสองในตลาดรถกระบะบ้านเรานะอันดับสามครับ Ford Ranger ครับยังคงความอันดับสามได้อย่างเหนียวแน่นมากๆก้าวขึ้นมาเป็นอันดับสามของตลาดรถกระบะบ้านเราด้วยตัวเลข สองพั พันสามร้อยยี่สิบ คันนะครับเติบโตขึ้นมา ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเติบโตขึ้นมาจากเดือนพฤษภาคมนะครับ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะเดือนพฤษภาคมเนี่ยมียอดขาย สองพันสามร้อยสิบสอง คันเฮ้ยขายมากกว่าเดือนพฤษภาแปดคันโอ้เอาเอาก็ถือว่าไม่ตกนะครับแต่ถ้าเทียบกับมิถุนาล่ะเทียบกับมิถุนาปีที่แล้วเนี่ยโตขึ้นไปตั้ง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะมิถุนาปีที่แล้วเนี่ยฟอร์ดขายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ คันเท่านั้นถ้ายอดขาย หก เดือน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คันเติบโตขึ้นมาจากครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะจาก เก้าพันสี่ร้อย นะเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน โอ้โตขึ้นมา สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อนาคตของ Ford ก็ยังถือว่าเดินไปได้สวยๆอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องมารอดูกันครับว่าถ้า Product ใหม่เข้ามาในปีหน้าแล้วเนี่ย Ford จะก้าวไปในทิศทางไหนบ้างแต่วันนี้เนี่ย Ford เล่นแคมเปญหนักมากๆน่าจะถูกใจกลุ่มลูกค้าชาวไทยเหมือนกันนะแคมเปญแรงๆอยู่นะครับทำให้ Ford เนี่ยก้าวเข้ามาอยู่ในอันดับสามของตลาดรถกระบะบ้านเราอันดับสี่ครับ Mitsubishi Triton ครับท่านผู้ชมครับด้วยยอดขาย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม คันในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเติบโตขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมนะอันดับสี่ครับ Mitsubishi Triton นะครับด้วยยอดขาย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม คันนะครับเติบโตขึ้นมาจากเดือนมิถุนายนนะ สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยยอดขายนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คันก็ขึ้นมานิดหน่อยครับแต่ถ้าเทียบกับมิถุนาปีที่แล้วนะขายลดลงเว้ยเฮ้ยขายลดลงไป สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะมิถุนาปีที่แล้วเนี่ย Mitsubishi ขายได้ สองพันเก้า คันเออมิตซูมีอะไรแปลกๆแปลว่าแคมเปญเขาสู้คนอื่นไม่ได้แล้วล่ะเพราะ product ก็ถือว่าเป็น product ที่ไม่ได้มีการแต่งหน้าทาปากอะไรเพิ่มนะครับเป็นการแข่งที่แคมเปญนะก็แปลว่าแคมเปญยังไม่โดนใจลูกค้านะครับขายน้อยกว่าปีที่แล้วอีกตั้ง สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ หกเดือนล่ะเป็นอย่างไรหกเดือนนะครับปีนี้นะขายที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบสอง คันลดลงจากหกเดือนแรกของปีที่แล้ว เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีแล้วเขาก็ยังขายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คันเออถือว่าสัญญาณไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะเพราะสามสามอันดับแรกเนี่ยเขาโตหมดนะครับอันดับสี่ลดลงเออน่ากลัวน่ากลัวเอานิสสันบ้างดีกว่านิสสันนี่มาอยู่ที่อันดับห้าอันดับห้านิสสันนะครับตัวเลขไม่ได้งามเท่าไหร่นะ Navara นะครับ Navara ขายได้ห้าร้อยยี่สิบแปดคันนะครับในเดือนมิถุนายนนะเติบโตขึ้นมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาขายได้สี่ร้อยเจ็ดสิบคันถ้ามิถุนาปีที่แล้วอ่ะเขาขายได้ตั้ง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง คันโอ้โหหายไปเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะถ้ายอดขายหกเดือนล่ะยอดขายหกเดือนของ Navara นะครับขายได้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คันแต่ลดลงไป สี่สิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโคตรเยอะนะครับท่านผู้ชมอันนี้ถือว่าเยอะมากปีที่แล้วเนี่ย Navara ยังขายได้ตั้ง หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คันเนี่ยปีนี้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คันโอ้การบ้านข้อใหญ่ของนิสสันนะนิสสันตัวเลขไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับมาดูครับอันดับหกนะครับ เอ็ม จี เอส Tender ขายได้ สามร้อยเจ็ดสิบสาม คันนะมากกว่าพฤษภานะเพราะพฤษภาขายได้ สามร้อย สี่สิบห้า คัน แต่น้อยกว่ามิถุนาปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ยหกร้อยหกสิบเอ็ด คัน ขายลงไปก็เกือบครึ่งหนึ่งที่หายไป เพราะ เอ็ม จี Extender ก็มีปัญหาในเรื่องของ Semiconductor เหมือนกัน ทำให้ส่งมอบรถไปที่ dealer เพิ่งส่งมอบรถไปได้ สอง เดือนที่ผ่านมาเองนะครับ รถเพิ่งทยอยออกมาก็ตัวเลขก็ขยับขึ้นมาเป็น สามร้อย กว่าคันละ แล้ว หก เดือนละหกเดือน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คันแน่โหเยอะเว้ย Extender แล้วก็เพิ่มขึ้นจากครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไปได้เลยครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเนี่ยขายได้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน ปีนี้ขยับขึ้นมานะ หน้าตามีการเปลี่ยนแปลงปรับโฉมใหม่นะครับ ไม่ได้เชน facelift หน้าซะเป็นตำรวจอวกาศเลยนะ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ก็ทำให้ยอดขายเขาก็กระดึบกระดึบขึ้นมาใช้ได้เหมือนกัน และ Mazda ล่ะ ไปจับมือกับ Isuzu เอา D-Max มาแต่งหน้าทาปากปรับเปลี่ยนเป็นโคโดดีไซน์ ขายได้ หกสิบเจ็ด คันเท่านั้นในเดือนมิถุนายน ลดลงด้วยสิ ลดลงจากพฤษภา พฤษภาเนี่ยขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คันลดลงไปเกือบครึ่งนึงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับมิถุนาปีที่แล้วนะ ขายได้ดีขึ้นมานิดหน่อยนะ เพราะมิถุนาปีที่แล้วเนี่ยขายได้แค่ ห้าสิบแปด คัน ปีนี้ หกสิบเจ็ด คัน ขายได้เพิ่มมา เก้า คัน โอ้ไม่รู้จะดีใจดีหรือเปล่าเลย หก เดือนแรกนะครับ บี ที ห้าสิบ อยู่ที่ หกร้อยหกสิบแปด คัน ปีที่แล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน เติบโตขึ้นมา สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ อะไรกันนี่ ลดลงไปตั้ง สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าการบ้านข้อใหญ่ของ Mazda ยังมีอยู่นะในความเป็นกระบะนะครับ ตลาดรถกระบะนะ ถ้าตลาดรวมนะครับ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง คัน ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ครึ่งปีแรกนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คัน เติบโตขึ้นมาจากครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว สิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะครึ่งปีแรกปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง คัน เติบโตขึ้น สถานการณ์ดีขึ้นนิดหน่อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะโควิดเหมือนกัน ปีนี้ก็ค่ายรถก็คงเตรียมรับมือกันหนักอยู่การทำตลาดก็เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์มากขึ้นนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าเองก็น่าจะรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ตลาดรถยนต์ก็เติบโตมากขึ้นหน่อยหนึ่ง ในส่วนของ พี พี วี หลายๆคนอยากทราบมากๆว่าเป็นอย่างไร พี พี วี นะครับ หรือว่ารถกระบะดัดแปลงนะครับท่านผู้ชมครับ Toyota ฟอร์จูเนอร์ นะ เป็นเจ้าตลาดอยู่ด้วยตัวเลข หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คันในเดือนมิถุนายนนะครับ แต่เติบโตลดลงนะ มิถุนายนเนี่ยเติบโตลดลง สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับพฤษภานะครับพฤษภาเนี่ยขายได้ สองพันยี่สิบสาม คัน แต่ถ้าเทียบกับมิถุนาปีที่แล้ว ฟอร์จูเนอร์ ขายได้เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะมิถุนาปีที่แล้วเนี่ย ฟอร์จูเนอร์ ขายได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง คัน ก็คือขายเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย กว่าคัน ก็ถือว่าโอเค แล้ว หก เดือนล่ะ หก เดือนสะสมไปนะครับ ฟอร์จูเนอร์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปด คัน เพิ่มขึ้นมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วขายเพียงแค่ หกพันหก ร้อยสี่สิบสาม คันเท่านั้นโห ฟอร์จูเนอร์ แข็งแรงมากๆ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า Isuzu Mu X ก็แซงลำบากนะ มาดูครับว่า Isuzu Mu X อันดับสองของตลาดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คันในเดือนมิถุนายน เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เมื่อเทียบกับพฤษภาคม พฤษภาคม Mu X ขายได้เท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คัน เดือนมิถุนาขายลดลงไปคันหนึ่งเออเอาเอาเอาไม่เป็นไรนะครับไม่ดูการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะขายลดลงไปหนึ่งคัน แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วล่ะ ปีแล้วเนี่ย Isuzu Mu X ขายได้ ห้าร้อย คันเท่านั้นนะครับโตมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห โคตรเยอะ หก เดือน Isuzu Mu X นะครับ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง คันนะครับ โอเคมากๆ เติบโตเพิ่มขึ้นมาถึง สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี หกสาม นะ เพราะปีที่แล้วนะครับ Isuzu Mu X ขายได้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คันเท่านั้น ถ้ามาดูในยอดขายรวมครึ่งปีแรกนะ Mu X นะครับยังตามหลัง ฟอร์จูเนอร์ อยู่ สองพัน คัน ก็น่าจะเหนื่อยอยู่นะครับ ก็น่าจะเหนื่อยอยู่ เพราะว่าเดี๋ยว ฟอร์จูเนอร์ เขาจะมีตัวใหม่ออกมาอีก สอง ตัว ก็น่าจะยอดขายน่าจะฉีก Mu X ไปอยู่ระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ทราบว่าราคาที่ ฟอร์จูเนอร์ ตัวใหม่ตัว จี อาร์ Performance ที่เปิดตัวมาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะทำให้ตลาดนี้คึกคักแน่นอนแล้วก็ฉีกแซง Isuzu ไปไกลระดับหนึ่งแน่ๆ อันดับสามในตลาด พี พี วี นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ยอดขายมิถุนายนนะ สี่ร้อยห้าสิบสาม คัน ลดลงจากพฤษภาคมขายอยู่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คัน ลดลง สอง คัน <laughs> Mu X ลดลงคันหนึ่ง Pajero Sport ลดลง สอง คัน เอาและถ้าเทียบกับมิถุนาปีที่แล้วล่ะ Mitsubishi ลดลงอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ลดลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่า Pajero Sport ในเดือนมิถุนาปีที่แล้วเนี่ยขายได้ตั้ง ห้าร้อยห้าสิบสาม คันได้ตกทุกตลาดเลยเว้ย Mitsubishi น่ากลัวน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เทียบกับปีที่แล้วนะยังลดลงไปอีก หก เดือนล่ะ หก เดือนนะครับ Mitsubishi ขายได้ สามพันห้าร้อยสามสิบสอง คัน ลดลงจากปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะปีที่แล้วเนี่ยครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเขาขายได้ สามพันแปดร้อยสิบแปด คัน โอ้มิตซูเหนื่อยเว้ย Ford Everest ครับ อันดับสี่ครับ อยู่ที่ สี่ร้อยหนึ่ง คันนะครับ มีอัตราเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ พฤษภาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ คัน แต่ถ้าเทียบกับมิถุนาปีที่แล้วล่ะ โตขึ้นมาตั้ง ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แน่เพราะเขาขายอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง คัน หก เดือน Everest ขายได้ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คันครับ เติบโตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อนาคตดีนะ Everest เนี่ยขนาดไม่ได้มีอะไรใหม่ๆออกมานะ แต่งหน้าทาปากเฉยๆ ออปชั่นใหม่ๆก็ยังไม่ออกมาในส่วนของ Everest จะมีก็แค่ Ford Ranger เท่านั้นนะที่มีรุ่น ยี่สิบห้า ปีออกมานะครับ Everest ยังไม่ขยับนะ ผมว่า Everest เนี่ยอีกสักเดือน สอง เดือนน่าจะมีตัวน่าจะมีการขยับการเคลื่อนไหวตลาดในส่วนของ Everest บ้าง Nissan Terra เป็นอย่างไร เดือนหน้าจะมีตัวใหม่แล้ว ตัวเก่าเคลียร์สต็อกไป ห้าสิบเจ็ด คัน ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ส่วนลด สองแสน บาทที่เขาใส่เข้ามายอดขายไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมนะครับขายได้แค่ สามสิบสอง คันเท่านั้น แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วล่ะมิถุนาปีแล้วขายไป สามร้อยสามสิบเจ็ด คัน ลดลงไป แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หก เดือนครับเทอร่าขายได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คัน ในขณะที่ หก เดือนปีที่แล้วขายได้ทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบสอง คัน หรือว่าลดลงไป เจ็ด สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ต้องยกประโยชน์ให้จำเลยเพราะถือว่าเป็นช่วงปลายโมเดลแล้วโมเดลใหม่เดือนหน้ารับทราบราคากันกลางเดือนหน้าเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการนะครับก็ต้องมารอดูกันครับว่าเทอร่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าหน้าใหม่เครื่องยนต์เดิมเกียร์เดิมแต่ปรับจูนให้กระฉับกระเฉงมากขึ้นช่วงล่างเหมือนเดิมนุ่มนวลเหมือนเดิมมาดูซิว่าออปชันที่เขาใส่เข้ามาจะมีอะไรถูกใจลูกค้าชาวไทยมากน้อยแค่ไหนออปชันที่ใส่เข้ามาจะโดนใจและราคาจำหน่ายจะพอที่จะแข่งขันกับตลาด พี พี วี บ้านเราหรือเปล่ากลางเดือนหน้า สิบเก้า สิงหาคมได้รับทราบแน่ๆ autolifethailand.tv นำมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและนี่คือข่าวคราวนะครับการรายงานยอดขายรถยนต์ในเดือนมิถุนายนกับสามตลาดนะครับรถยนต์รวมรถกระบะรถ พี พี วี ส่วนรถยนต์นั่งรถ บี เอส ยู วี คลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับเพราะตอนนี้งานเยอะเหลือเกินครับทำคลิปเดียวไม่ไหวครับและตัวเลขค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมครับข่าวคราวดีๆอย่างนี้ติดตามได้ที่ autolifethailand.tv ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับวันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ